กลับมาพบกันในช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ ในช่วงนี้เนี่ยเราได้เลือกบางประเด็นสำคัญที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดในช่วงนี้ค่ะ กับทันกระแสเกษตรไปชมกันเลยค่ะ
การทำนาไม่ใช่เรื่องง่าย ต้นทุนที่สูงขึ้น หนี้ที่ตามมา และความเสี่ยงที่ควบคุมไม่ได้ ทำให้เกษตรกรจำนวนไม่น้อย ต้องตั้งคำถามว่าจะไปต่ออย่างไร เวทีแห่งนี้จึงไม่ใช่งานประกวดธรรมดา แต่คือพื้นที่ที่รัฐ เอกชน และเกษตรกรกำลังช่วยกันหาคำตอบจากของจริง โครงการคูโบต้ากล้าท้าปลูกปีที่ 2 เป็นความร่วมมือระหว่างกรมส่งเสริมการเกษตร และบริษัทสยามคูโบต้า เปิดโอกาสให้เกษตรกรจากทั่วประเทศกว่า 120 กลุ่ม นำประสบการณ์จริงมาแลกเปลี่ยน ก่อนคัดเลือกเหลือ 20 ทีมจาก 4 ภูมิภาค เพื่อพิสูจน์ว่า Smart Farming ใช้ได้จริงในชีวิตจริง
ทางกรมส่งเสริมการเกษตรเองเนี่ยก็หวังว่าจะนำสิ่งเหล่านี้เนี่ยจากประสบการณ์จากน้องๆที่ได้มาร่วมโครงการดีๆแบบนี้ เพราะเขาจะได้เรียนรู้ตั้งแต่ต้นทางกลางทางปลายทางเดินที่บอกว่าทำแผนได้มีการปฏิบัติตามขอบคาเรด้าได้นะคะซึ่งอีกอันนึงที่คิดว่าจะต้องต่อยอดแน่ๆคือ KS ของทางที่ทางคูโบต้าได้ทำเนี่ยนะคะเป็นคำแนะนำที่ดีที่จะทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถปฏิบัติตามได้
เมื่อไม่สามารถลงไปทำงานกับเกษตรกรทุกคนพร้อมกันได้ การสร้างกลุ่มต้นแบบจึงเป็นวิธีขยายความรู้จากคนทำจริง สู่ชุมชนรอบข้าง โดยไม่ใช้การบังคับ แต่ใช้ความเข้าใจและผลลัพธ์เป็นคำตอบ
คนที่จะเป็นคนขับเคลื่อนที่สำคัญก็มองว่าคือตัวเกษตรกรเองเลยนะคะ ต่อให้นโยบายดียังไงนะคะ หรือว่าจะมีตัวช่วยมากแค่ไหน ถ้าสมมุติว่าเกษตรกรไม่เอาด้วยเนี่ยเราก็ไปไม่ได้นะคะ ทีนี้ที่เรามีความร่วมมือกับทางกรมส่งเสริม ก็จริงๆแล้วเราก็เห็นทางกรมส่งเสริมเองที่มีโครงการนะคะในการที่จะสนับสนุนเกษตรกรทั้งต้องบอกว่าเป็น smart farmer กับ young smart farmer นะคะ ก็คือเป็นทั้งเหมือนกับผู้ที่มีความรู้เป็นปราชญ์ชาวบ้านในพื้นที่รวมถึงเป็นคนรุ่นใหม่ด้วย ก็เห็นตัวเลขแล้วว่าโอ้กรมส่งเสริมเนี่ยพยายามทำมาเป็น10 ปีแล้วค่ะ แล้วก็ การขับเคลื่อนเนี่ยเราก็คิดว่าเอ๊ะทำยังไงเราถึงจะไปมีส่วนร่วมด้วยนะคะ ก็เลยเป็นการต่อยอดโครงการนี้
เสียงจากเกษตรกรหลายพื้นที่สะท้อนตรงกัน ปัญหาไม่ใช่วิธีการ แต่คือกรอบความคิด การเปลี่ยนแปลงจึงต้องเริ่มจากความเข้าใจ ไม่ว่าจะเป็นการลดการเผา การจัดการศัตรูพืช หรือการปรับวิธีปลูกให้เหมาะกับพื้นที่ สิ่งที่เห็นชัดคือ เมื่อมีข้อมูลและการวางแผน ต้นทุนลดลง และผลผลิตเพิ่มขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม
แล้วก็เราจะนำความรู้ประสบการณ์ ตลอดระยะเวลา 1 ปีเต็มเนี่ยที่ได้ร่วมกิจกรรมกับทางคูโบต้าเนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็ไป บอกต่อกับเกษตรกรชาวนา
ได้รับรางวัลชนะเลิศเราในส่วนของภาคกลางเราก็รู้สึกดีใจมากนะครับแล้วก็ การเข้าร่วมโครงการก็ทำให้เรารู้ถึงการทำนาแบบลดโลกร้อนมากยิ่งขึ้นนะครับรู้จักการใช้แอป KS ของคูโบต้านะครับแล้วก็ รู้สึกว่าการทำนาของเราได้มีการพัฒนาต่อจากเดิมมากยิ่งขึ้น
ก็ต้องขอขอบคุณคูโบต้านะคะ ที่มอบโครงการดีๆนะคะ ให้กับกลุ่มของเรา พวกเราจะนำไปปรับใช้ แล้วก็อีกกรมหนึ่งที่สนับสนุนก็คือกรมส่งเสริมค่ะ ที่ให้พวกเราได้เป็น YSF นะคะ พวกเราเป็น YSF ทั้ง 3 คนนะคะ แล้วก็มีโครงการดีๆ ให้พวกเราตลอดเลยค่ะ ต้องขอบคุณมากเป็นอย่างยิ่งค่ะ แล้วเราจะนำไปปรับใช้นะคะ
คนใต้เรากับปลูกข้าวเป็นนะคะ สามารถทำนาได้โดยผลผลิตได้ดีด้วยนะคะ และนี่คือรางวัลของคนใต้ของเรานะคะ จังหวัดสงขลาค่ะ
ทีมผู้ชนะจากทั้ง 4 ภูมิภาค ได้รับถ้วยรางวัลพระราชทาน จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เป็นเครื่องยืนยันว่า การพัฒนาเกษตรกรจากฐานความรู้ คือคุณค่าที่สังคมให้ความสำคัญ โครงการนี้อาจไม่ใช่คำตอบทั้งหมดของเกษตรไทย แต่คือต้นแบบที่รัฐให้ความรู้ เอกชนให้เทคโนโลยี และเกษตรกรเป็นผู้เลือกจะเปลี่ยนเอง เพื่อสร้างรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เมื่อการเปลี่ยนแปลงเริ่มจากคนในแปลง Smart Farming จึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป ทุกครั้งที่การเมืองไทยเดินเข้าสู่ช่วงรอยต่อ หลายระบบของรัฐต้องชะลอเพื่อรอความชัดเจน แต่สำหรับเกษตรกรบางกลุ่ม การรออาจหมายถึงต้นทุนที่เพิ่มขึ้นในทุกๆวัน ช่วงที่ผ่านมา องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย หรืออสค.
ออกมาชี้แจงถึงสถานการณ์สภาพคล่องหลังงบสนับสนุนจากรัฐ และเงินกู้ยังไม่สามารถเบิกจ่ายได้ตามกระบวนการ ส่งผลให้การจ่ายเงินให้เกษตรกร สหกรณ์โคนม และเจ้าหนี้การค้าต้องชะลอออกไป ข้อมูลระบุว่า ภาระหนี้ที่อสคต้องชำระเร่งด่วนต่อเกษตรกรโคนม มีมูลค่าราว 1,000 ล้านบาท และต่อเจ้าหนี้การค้าอีกประมาณ 2,000 ล้านบาท ในขณะที่วัวต้องกินอาหารทุกวัน รายได้ของเกษตรกรจำนวนไม่น้อย กลับต้องหยุดรอระบบ สำหรับเกษตรกรโคนม ต้นทุนไม่ได้รอใคร ทั้งค่าอาหารสัตว์ ค่ายา ค่าแรง และค่าดูแลฟาร์ม ทุกอย่างเดินต่อทุกวัน แม้รายได้จะยังมาไม่ถึง หลายครอบครัวต้องประคองฟาร์มด้วยเงินหมุนระยะสั้น เพื่อรอการจ่ายเงินที่ยังไม่รู้ว่าจะชัดเจนเมื่อใด คำถามคือ ทำไมเงินที่รู้ว่ากระทบปากท้องโดยตรง จึงยังไม่สามารถเดินหน้าได้ คำอธิบายหนึ่ง มาจากข้อจำกัดเชิงกระบวนการในช่วงรอยต่อทางการเมือง
คือเนื่องจากว่ารัฐบาลชุดนี้ที่ทำหน้าที่ถึงแม้ไม่ใช่รัฐบาลรักษาการ แต่ในเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับ 40 ขึ้นไป นะครับในเรื่องงบประมาณที่เกิน 100 ล้านขึ้นไป เราจะต้อง ขออนุมัตินะครับกกต.
ขั้นตอนตามกฎหมายอาจเป็นเรื่องจำเป็นของระบบรัฐ แต่ในทางปฏิบัติ ผลกระทบกลับเกิดขึ้นกับคนตัวเล็กก่อนเสมอ เพราะในช่วงรอยต่อแบบนี้ เกษตรกรไม่สามารถชะลอการผลิต หรือหยุดต้นทุนไปพร้อมกับระบบราชการได้ นั่นหมายความว่า ในช่วงที่การเมืองกำลังเปลี่ยนผ่าน งบประมาณบางส่วนของรัฐไม่สามารถเดินหน้าได้ทันที และเมื่อระบบรัฐหยุดชั่วคราว ภาระบางส่วนจึงถูกส่งต่อไปยังเกษตรกรโดยตรง
ก็เช่นเดียวกันครับก็โครงการต่างๆก็พยายามที่จะ สานต่อให้มันจบนะครับ รอรัฐบาลชุดใหม่ที่กำลังจะมาหลังการเลือกตั้งนะครับ
เรื่องนี้อาจไม่ใช่เพียงปัญหาขององค์กรใดองค์กรหนึ่ง แต่สะท้อนคำถามสำคัญต่อระบบรัฐทั้งระบบ เมื่อการเมืองต้องหยุดเพื่อเปลี่ยนผ่าน ระบบจะออกแบบอย่างไร เพื่อไม่ให้ปากท้องของเกษตรกรต้องหยุดรอไปพร้อมกัน เพราะไม่ว่าปีจะเปลี่ยน หรือรัฐบาลจะเปลี่ยน ความเป็นอยู่ของเกษตรกรไม่ควรถูกพักไว้ระหว่างรอยต่อของการเมือง เหตุการณ์ลักษณะนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก และอาจเกิดซ้ำได้อีก ทุกครั้งที่ประเทศเดินเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านทางการเมือง จึงเป็นคำถามสำคัญว่า ระบบรองรับของรัฐจะถูกออกแบบอย่างไร เพื่อไม่ให้ความเสี่ยงทั้งหมดตกอยู่กับเกษตรกรเพียงฝ่ายเดียว
น่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ เราจะพาทุกคนไปเก็บไอเดียที่น่าสนใจของเหล่าเกษตรกรยุคใหม่กัน มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง พักสักครู่เดียวค่ะ